สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รัฐทานข้าวแล้วก็พี่รัฐใส่ปิ่นโตมาที่ทำงานนะคะ อยู่ที่ทำงานนะปิ่นโต ข้าวผักผักค่ะผักผักสดผักสดข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่รัฐทานข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ พร้อมกับไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มแล้วก็แล้วก็หมูปิ้งนะคะ ไข่ต้ม ไข่ต้ม มาทานที่สำนักงานเราจะใช้ปิ่นโตประจำนะคะปิ่นโตประจำ เพื่อลดถุงพลาสติกลดโลกร้อนรักโลกด้วยนะคะ ที่ที่ที่ทำงานพี่รัฐทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการลดโลกร้อน ตั้งแต่ตั้งแต่ทำอะไร ตั้งแต่แยกขยะนะคะ แยกขยะ คัดแยกขยะ ขยะเปียก แยก ที่ย่อยสลายได้ แยกออกจากถังขยะนะคะ ถังขยะที่ให้ทิ้งทิ้งเฉพาะขยะทั่วไปนะคะ ทิ้งขยะทั่วไป ส่วนขยะอันตรายเราก็แยกทิ้งอีกที่หนึ่งนะคะ ส่วนขยะรีไซเคิลนะคะ ก็แยกแยกไว้ขายนะคะ ก็เราเราได้ทำ หน่วยงานของเรานะคะอบต.ศรีบัวทองก็ได้ มีการ ให้หมู่บ้านให้ความรู้ให้ความรู้การ ทำถังขยะเปียกนะคะทำถังขยะเปียกทุกครัวเรือนให้แยกขยะทิ้งขยะเปียกแยกขยะให้ถูกต้องก่อน เพราะขยะเปียกจากเศษอาหารของเราเนี่ยค่ะ จากการบริโภคการอุปโภคขยะเปียก มีน้ำหนักมากนะคะ เมื่อเทียบกับ ขยะทั่วไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขยะนะคะ ขยะรีไซเคิล ขยะ อันตราย แล้วก็ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย ขยะเปียกนะคะ อืม พี่รัฐมีสามขยะนะ มีสามขยะ ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย ขยะรีไซเคิลนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมโลกร้อนลดโลกร้อนที่ TikTok จัดขึ้นนะคะ จัดขึ้น ทำอย่างไรบ้าง ทำอย่างไรบ้าง พี่รัฐใช้ปิ่นโตนะคะ ใช้ปิ่นโต เพื่อลดถุงพลาสติกนะคะ ใช้ปิ่นโตใส่กับข้าวมาทานข้าวที่ทำงานนะคะ ปิ่นโตนะคะ ปิ่นโต กับข้าว กับข้าวของเรา ผักสด ผักสดนะคะ เพื่อนของเราทำปลาร้าหล่นมา เราก็มาทานกับเพื่อนนะคะ เอ่อ ข้าวเหนียวหมูปิ้งพร้อมไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มนะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งไข่ต้ม เราเราก็ทานกับเพื่อน ต่างคนต่างนำอาหารมาคนละชนิดกัน แล้วก็มาทานด้วยกันนะคะ ที่นี่ที่เรา ที่ที่หน่วยงานของเราอบต.ศรีบัวทอง คือรณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ค่านิยมการใช้ปิ่นโตในที่ทำงาน ใช้ปิ่นโต แล้วก็ลด ลดการใช้ถุงนะคะ แยกขยะ แยกขยะ ขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะ ขยะเปียก <laughs> ขยะรีไซเคิลนะคะ แล้วขยะอันตราย ขยะทั่วไป ขยะทั่วไป พวกถุงก๊อบแก๊บ พวกอะไรเงี้ยค่ะ เรียกขยะทั่วไป เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะว่าเราทำอะไรบ้าง เราให้ความรู้ให้ความรู้ คนที่ทำงานและให้ความรู้ชาวบ้านนะคะ หน่วยงานของเราเป็นหน่วยงาน เอ่อ เป็นอบต.ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน หน่วยงานที่สามารถ เอ่อ เข้าถึงประชาชนได้ไวและง่ายที่สุดนะคะ เราให้ชาวบ้านนะคะทำถังขยะเปียกนะคะ เราสนับสนุนพร้อมทั้งให้ความรู้แล้วก็ให้ ให้ถังเพื่อเขาไปทดลองทำ ทดลองทำเป็นสิ่งสาธิต ใช้สาธิตในการทำนะคะ โดยการมีถังแล้วก็ขุดหลุม ขุดหลุมแล้วก็ถังก้นหลุม ก้นถังเปิดนะคะ เราฝังลงไปให้เหลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ขยะเปียกพวกเศษอาหารพวกอะไรเนี่ย เราก็นำไปทิ้ง ในนั้นนะคะ มันจะทิ้งขยะ ขยะเปียก อันนี้คือจัดการขยะเปียกนะ ขยะที่สอง ขยะรีไซเคิล อ่า ก็ คัดแยกไว้แล้วไว้ขาย ส่วนขยะที่สาม ขยะทั่วไปก็ทิ้งลงถัง มีถังไว้ให้ แล้วก็หน่วยงานของเราก็รถไปเก็บรวบรวมไปกำจัดที่ถูกวิธีนะคะ ขยะอันตรายก็เหมือนกันนะคะ ให้แยกไว้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับที่เรานะ ขยะอันตรายไม่มีค่าใช้จ่าย ขยะทั่วไปมีค่าใช้จ่ายนะคะ ตาม ตาม ตามที่ลง ลงความประสงค์ไว้นะคะ ถ้าเป็นร้านค้าก็อีกราคาหนึ่ง ถ้าเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานใหญ่ๆโรงเรียนก็ราคาหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นบ้านเรือนก็อีกราคาหนึ่งในการ อ่า เสียค่าใช้จ่ายในการ กำจัดขยะนะคะ ส่วนขยะอันตรายไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เอา อบจ.รับผิดชอบในการค่าใช้จ่ายให้ เราจัดการขยะทั้งสี่ประเภทนะคะ อ่า พี่รัฐก็จะมา แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วันนี้นำปิ่นโตมาลดถุงพลาสติก ลดโฟมนะคะ ลดโฟมด้วยนะคะ เราทำอะไรก็นึกถึงโลกนะคะ โลก โลกคือเราอยู่ได้เพราะโลก โลกก็อยู่ได้เพราะเรานะคะ ที่นี่จัดกิจกรรมหลายอย่างนะ พี่รัฐจะทยอยเล่าให้ฟังนะคะ ขยะสี่ประเภท เล่าไปแล้วนะ ขยะมีสี่ประเภท ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอันตราย การจัดการก็แตก แตกต่างกันแต่ละประเภทนะคะ ส่วน ส่วนขยะติดเชื้อนี้ เอ่อ จะเป็นหน่วยงานสาธารณสุขนะคะ ที่ ที่เป็นคนจัดการนะคะ เรา เราไม่ได้จัดการขยะติดเชื้อ เราจัดการขยะสี่ประเภท จะแยกกัน จะแยกกัน เพราะเขามีวิธีการกำจัดที่ต่างกัน ตั้งแต่ที่นี่พี่รัฐอยากจะเล่าให้ฟังว่าพี่รัฐ ทำที่นี่เป็น Zero Waste ได้ด้วยนะคะ Zero Waste คือขยะเป็นศูนย์ มีการจัดการขยะตามหลักเกณฑ์ ตามหลักเกณฑ์ เราส่งประกวดหมู่บ้านได้หมู่บ้านหนึ่งนะคะ ได้หมู่บ้านหนึ่ง ก็ทยอยค่อยๆทำทีละหมู่บ้าน เพราะว่ามี มีหลักเกณฑ์การประกวด เราก็เข้าไปส่งเข้าไปประกวดนะ เรา เราก็ได้ เราก็ได้ ซึ่ง ซึ่งเป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจทำงานแล้วได้ผลนะคะ แต่การทุกอย่างอะเริ่มที่ตัวเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรานะคะ พี่รัฐก็ยังใช้ปิ่นโตมาทำงานเนาะ ใช้ลดลดกัน เกิดขยะ ขยะไหนที่ เอ่อ อย่างเช่นเสื้อผ้านะคะ ขาดหน่อยเราก็เย็บเย็บปะชุนนะ รีไซเคิลได้นะ เราก็เย็บปะชุนมาใช้ใหม่ได้ ยังไม่ต้องรีบทิ้งนะคะ โต๊ะเต๊อะ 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 <chuckles> ก็ซ่อม ซ่อมได้ ซ่อมได้ โต๊ะนะคะ ซ่อมได้ ยังไม่ต้องทิ้ง ยังไม่ต้องทิ้ง หลายอัน หลายอัน หลายอย่าง ที่เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือว่าใช้ซ้ำ ใช้ซ้ำนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้ขยะลดลงก็คือการใช้น้อยนะคะ ใช้น้อย เนี่ย อย่างวันเนี้ยค่ะ เรา เรามีปิ่นโตมาก็เราไม่ได้ใช้ถุง เราก็ลดการใช้ถุงนะ ลดการใช้ถุงนะคะ เพื่อนๆก็มาแบ่งปันกันนะคะ ว่าเพื่อนๆทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง ของเราก็เดี๋ยวพี่รัฐจะทยอยเล่าให้ฟังนะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ